ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะครบสามปีของคสช.
ครับ
ใช่ไหมครับ
เออแป๊บเดียวนะอาจารย์
เออพฤษภายี่สิบสองพฤษภา
พฤษภา
เออ
ครับ
ทีมงานเขาเตรียมที่จะให้เราถอนพิษอะไรคสช.ก็ไม่รู้ เราลองไปดูกันดีไหม
เอา
นับตั้งแต่ที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้เข้ายึดอำนาจเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จวบจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา สาม ปีแล้ว คสช.ได้เคยประกาศและกำหนดในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฉบับชั่วคราวว่า จะทำการปฏิรูปตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ที่บัญญัติไว้ว่าให้มีสภาปฏิรูปแห่งชาติมีหน้าที่ศึกษาและเสนอแนะเพื่อให้เกิดการปฏิรูปในด้านต่างๆ สิบเอ็ด ด้าน เช่น การเมือง การปกครองส่วนท้องถิ่น การศึกษา สื่อมวลชน เป็นต้น และหลังจากนั้นก็ได้มีการตั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติ และสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่า จวบจนถึงปัจจุบัน ประเทศไทยมีการปฏิรูปเกิดขึ้นแล้วบ้างหรือยัง และแนวทางในการปฏิรูปที่ปรากฏจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์และจะเป็นการปฏิรูปที่แท้จริงหรือไม่ เราจะมาถอนพิษเรื่องนี้กัน
อาจารย์ก่อนจะถอนพิษเรื่องนี้เนี่ย เอาให้ยุติธรรมเรามาคุยก่อนว่าที่เราเรียกร้องปฏิรูปเนี่ย อะไรคือการปฏิรูป เพราะว่าเราพูดกันปฏิรูปปฏิรูปเดี๋ยวมันจะเลื่อนลอย
ผมคิดว่าดีที่คุณพูดมันต้องชัด การปฏิรูปไม่ใช่การแก้เล็กแก้น้อยเปลี่ยนเล็กเปลี่ยนน้อยถ้าอย่างนั้นเราจะเรียกคำว่าปฏิรูปทำไม
คือปฏิรูปเนี่ยถ้าแปลตามศัพท์มันก็คือการเปลี่ยนรูปแต่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนรูปเฉยๆ
อืม
ต้องเปลี่ยน ยังไงนะ
มันต้องมันต้องเป็นเกิดจากสิ่งที่เรามีปัญหาหนักมากถ้าประเทศไทยไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเปลี่ยนแปลงระบบ อะไรที่บอกว่าดีขึ้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองขึ้นอยู่กับค่านิยมขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ของแต่ละคนที่จะคิดผมเนี่ยได้ฟังท่านนายกอนันต์ปัญญารชุนสมัยที่เป็นคณะกรรมการปฏิรูปสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ผมได้ฟังอาจารย์ประเวศวสีเป็นอีกคณะกรรมการหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปสองท่านนี้ตรงกัน
อืม
ก็คือบอกว่าถ้าจะปฏิรูปอะไรก็แล้วแต่ควรจะมีจุดมุ่งตรงกันก็คือต้องลดอำนาจรัฐและเพิ่มอำนาจประชาชน
ไอ้นั่นคือการตั้งเป้าหมายของการปฏิรูปถูกไหมอาจารย์ซึ่งซึ่งจะบอกว่าคสช.เขาอาจจะตั้งอีกเป้าหมายหนึ่งก็ได้คนละเป้าหมายกับอาจารย์ก็ได้ถูกไหม
ได้ได้แต่แต่ประชาชนต้องช่วยกันคิดว่าเราควรจะตั้งเป้าหมายอะไรเพื่อประเทศหรือทิศทางในการเดิน
อืม ครับ
ที่จะให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองเพราะเรา ไปติดขัดติดกุกติดกักแล้วเราเลยบอกว่าเฮ้ยมันต้องปฏิรูปเพราะมันติดกุกติดกักคราวนี้ปฏิรูปก็คือเปลี่ยนระบบเปลี่ยนโครงสร้าง ให้มันให้มันเป็นของใหม่
ให้มันดีขึ้น
ดีขึ้นคำว่าดีขึ้นเนี่ยจะเดินทางไหน ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้ผมก็ถามคุณอภิสิทธิ์ คุณอภิสิทธิ์บอกเห็นด้วยกับท่านนายกอนันต์และท่านอาจารย์ประเวศวสี ตกลงผมเลยได้ยินมาสามท่านละที่บอกเห็นด้วยว่าต้องลดอำนาจรัฐและเพิ่มอำนาจประชาชน ก่อนหน้านั้นสมัยผมร่างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบ ผมเคยไปฟัง บรรดาครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ทั้งหลาย อย่างอาจารย์นิธิเอี่ยวศรีวงศ์ก็พูดว่าต้องลดอำนาจรัฐและเพิ่มอำนาจประชาชน ผมเอากลับเข้าไปปรึกษาในสภาสสรสภาร่างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบว่าถ้าเราจะตั้งประเด็นให้ตรงกันดีไหมว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะต้องมุ่ง ลดอำนาจรัฐและเพิ่มอำนาจประชาชน ที่ประชุมเห็นด้วยเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญปีห้าสิบจึงออกมาชัดเจนในแนวนี้อาจารย์วันชัยเห็นด้วยไหมถ้าคิดอย่างนี้
เห็นด้วยครับอาจารย์ เห็นด้วยว่ามันทำให้ดีขึ้น
อันนี้คือ
อำนาจรัฐที่มากเกินไปเนี่ยมันก็กลายเป็นดำทะมึนครอบงำประชาชนก็เลย อะไรสิทธิเสียงอะไรก็ไม่ค่อยมี ดังนั้นนี่การเพิ่มอำนาจประชาชนเนี่ยมันทำให้เกิดการตรวจสอบทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางที่ดีขึ้น
และถ้าเพิ่มอำนาจรัฐแล้วเนี่ย กลัวมาเรื่องการหากินเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่อำนาจกระจุกอยู่ที่ไหนมันมีช่องทางในการหากิน ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับนะฮะ
อันนี้คือเราตั้งจุดหมายไว้ด้วยกันนะที่นี้ที่เรานั่งคุยกันถอนพิษด้วยกันก็คือจุดหมายของการปฏิรูปหรือเป้าหมายก็คือ ลดอำนาจรัฐเพิ่มอำนาจประชาชน
อืม คราวนี้
ทีถ้าเราเอาจุดหมายนี้เป็นตัวตั้งแล้วไปดูทีละเรื่องไหมอาจารย์
อ้าวดูทีละเรื่องก็ดีเรื่องแรก
สมมติเรื่องแรกเราเรียกร้องกันเยอะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราโดนกันทั้งแก๊สน้ำตาเราไปชุมนุมกันที่หน้าตำรวจนครบาลใช่ไหมอาจารย์ ตอนนั้นเราก็เรียกร้องเลยว่าต้องปฏิรูปตำรวจ
เพราะตอนนั้นเนี่ยตำรวจไม่ทำงาน ที่ทำงานก็เลือกข้างพูดกันตรงๆเลย ประชาชนโอ้โหรู้สึกมากเลยว่าตำรวจเนี่ยต้องปฏิรูปต้องเปลี่ยนครั้งใหญ่อาจารย์ก็ได้ยินใช่ไหม
ก็ทุกคนรู้กันเป็นปกติแม้แต่ในแวดวงของตำรวจเนี่ยจะแต่งตั้งโยกย้ายต้องใช้เงินห้าล้านสิบล้านบางตำแหน่งยี่สิบล้านบางตำแหน่งพูดเลยเถิดไปถึงขนาดห้าสิบร้อยล้าน
เขาใช้เงินไปเพื่ออะไร
ก็ไปซื้อตำแหน่งพอมีตำแหน่งแล้วก็หาเงิน จากตำแหน่งนั้น
อ๋อและตำแหน่งไหนต้องจ่ายเงินมากเงินน้อยก็ดูว่า ถ้าตำแหน่งนี้แล้วไปลงจังหวัดนี้มันหากินได้มาก
อ่า อ่า
พูดง่ายๆได้สวยได้อะไรต่อไม่อะไรเยอะ
ครับ
ก็ต้องแบ่งก่อนให้เจ้านายก่อนจะได้เขาจะได้ย้ายเราไปที่ตรงนี้เป็นการลงทุนซื้อตำแหน่งเพื่อไปหากิน
ครับ ครับ เป็นแบบชัดเจนตรงไปตรงมาจนกระทั่งประชาชนมองและตำรวจเองก็มีความเห็นเป็นว่าเป็นเรื่องปกติ
อืม
ซื้อขายตำแหน่งเป็นเรื่องปกติ
ตอนนั้นเนี่ยที่เราเรียกร้องก็คือว่า เมื่อตำรวจเนี่ยเป็นชั้นต้นของกระบวนการยุติธรรม
อืม
ถ้าตำรวจรับใช้ใครบางคนหรือทำงานภายใต้ ความกดดันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินความกดดันเรื่องอำนาจเนี่ย เมื่อตั้งเรื่องกระบวนการยุติธรรมชั้นต้นไม่ยุติธรรมแล้วเนี่ย เดินไปสู่ชั้นศาลเนี่ย
อืม
มันก็ยากที่ประชาชนทั่วไปจะรับความยุติธรรม
ถูก
ตอนนั้นจำได้เลยว่าเราเรียกร้องให้แยกเรื่องของการสืบสวนสอบสวน
ออกจากกัน
ออกจากการเรื่องนิติวิทยาศาสตร์ออกจากกัน แล้วก็ลดงาน
คือไม่ใช่จับเองสอบเองพิสูจน์เอง แล้วก็ส่งฟ้องเองถูกไหมครับ
คือมันต้องตรวจคานกันทั้งคนถ้าถ้าผมจับมาเนี่ยแล้วผมผมจับมาเสร็จแล้วผมต้องมาสอบด้วยเนี่ยใครจะผมจะยอมสอบว่าผมผิดหรือผมไปจับคนผิด
เออ ถ้าจับแล้วมันต้องถูก
ผมก็ต้องพยายามสอบว่าไอ้นี่มันผิดจริงผมถึงจับมันมา
ตกลงถ้าคุณเป็นคนจับอาจารย์วันชัยเป็นคนสอบ ผม พิสูจน์นิติวิทยาศาสตร์ว่าเฮ้ยที่มึงสอบที่มึงจับเนี่ยมันจริงไหมเราก็คานกันใช่ไหมครับ
ครับ
ตกลงมันควรจะแยกใช่ไหม
มันควรจะแยกกันแล้วเราคุยถึงขั้นว่าจะต้องเหลาองค์กรตำรวจเนี่ยให้เล็กลง
อืม
<coughs> ลดหน้าที่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับตำรวจออกไปหลายเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับตำรวจก็ไปอยู่กับตำรวจ
เราอยากจะให้ตำรวจเนี่ยเป็นตำรวจของประชาชนอยู่ใกล้ประชาชนและประชาชนควบคุมตำรวจได้ ไม่ใช่ว่ามีคนส่วนกลางส่งคนย้ายเข้ามาอยู่ที่จังหวัดนี้
ครับ
เพราะมันอยากจะมาหากินหรือย้ายไปจังหวัดโน้นเพราะว่าไอ้เวรนี่ทำอะไรไม่ดีที่อื่น
ครับ
กูเลยจับไปอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอน <laughs> เอออย่างนี้เป็นต้นตกลงมันก็เลยมีปัญหาไปไปสร้างแม่ปัญหาที่จังหวัดนี้ใช่ไหมครับ
ซึ่ง
ครับ
ซึ่งเราอยากให้ทุกท้องที่เนี่ยมีตำรวจที่ดีประจำท้องที่นั้นๆ
เออ
ไม่ใช่ว่าพอตำรวจที่ใช้การไม่ได้หรือไม่ได้เรื่องก็โอนไปอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตำรวจที่ที่มีเงินหน่อยวิ่งเต้น ก็ได้ไปอยู่ในจังหวัดที่ดีๆ
อืม
คือเรื่องตำรวจ พูดตรงไหนเมื่อไหร่แตะได้ทั้งนั้น
อืม
แล้วก็ทุกระบบเลย ทุกโครงสร้างเลย เราก็หวังกันว่าเอ๊ะสามปี ที่คสช.เข้ามามีอำนาจเนี่ย
อืม
มันน่าจะเปลี่ยนแปลงปฏิรูปได้เลย แต่
ทำไมต้องคสช.
เอา เขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของปกติปกติหลายเรื่องเลยในภาวะที่การเมืองปกติไม่มีทางแก้ได้ เพราะทุกคนเวลามามีอำนาจแล้ว ก็อยากให้ตำรวจอยู่ในอุ้งมือของตัวเอง
ตำรวจเนี่ยเขาเก่งด้วยผมจะบอกให้ผมเนี่ยเห็นกับตา พรรคการเมืองหรือใครมาเป็นนายก ตำรวจจะเข้าไปหาที่บ้านแทบทุกวัน นั่งคุกเข่าเลย
โอ้
ผมเห็นกับตาเลยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เหรอ
และ เรียกว่านักการเมืองหรือคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี ท่านจะว่ายังไง ถ้าเป็นอาจารย์พอใจไหมแบบนี้
โอ้โหชอบสิอาจารย์
และตำรวจมีอำนาจไหม
มี
ตกลงถ้าคนที่มีอำนาจเนี่ยเขายอมกับท่านเนี่ยท่านจะชอบไหม
ชอบอาจารย์
และท่านจะปฏิรูปไหม
จะปฏิรูปไปหาอะไรล่ะอาจารย์ให้อำนาจผมหมดน่ะ
ท่านก็จะคิดอย่างนี้ใช่ไหมว่า ทีฮูทีอิท
อ่า
เที่ยวนี้ถึงข่าวเราแล้วอ
อ่า
ขอใช้อำนาจผ่านตำรวจสักหน่อย
ทุกคนก็หวังว่าเมื่อมีอำนาจแล้วปีหนึ่งสองปีสามปีเนี่ยเรื่องที่เราพูดกันทั้งหมดและการแก้ไขเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้น
อาจารย์หวังว่าคสชจะสามารถปฏิรูปตำรวจได้เพราะว่าการเมืองปฏิรูปไม่ได้
อ่า
ผมก็มองต่างนะอาจารย์เพราะว่า <coughs> คสชองค์ประกอบหนึ่งของอสชคสชเนี่ย ก็คือตำรวจ ตำรวจเป็นหนึ่งในกองทัพที่ประสานเข้าไปอยู่ในคสช เมื่อมันเป็นเนื้อเดียวองค์เดียวกันแล้วเนี่ยใครมันจะปฏิรูปตัวเองได้หรือปฏิรูปชิ้นส่วนของตัวเองได้
คือจริงๆนะถ้าคุณวิเคราะห์ให้ลึกๆเนี่ยก็ไม่ใช่เนื้อเดียวหรอก แต่เขาก็ดึงๆเข้ามา
เอากับตำรวจก็ได้
เพราะว่าตำรวจเนี่ยก็แผงฤทธิ์ไว้เยอะเขาก็ดึงๆเข้ามา
ได้โควต้าใน เขาได้โควต้าในครม.เหมือนเป็นพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งเลยนะอาจารย์
เอ๊ะอาจารย์เวลาเรามีอำนาจจริงๆเราเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติมีอำนาจเบ็ดเสร็จรวมทั้งเป็นหัวหน้ารัฐบาล อาจารย์ว่าตำรวจเขาจะเปลี่ยนมายืนอยู่ข้างทหารไหมอาจารย์
อาจารย์ว่าเปลี่ยนไหม แล้วตอนนี้มันเปลี่ยนไหม ก็เหมือนกันเลยใช่ไหมกับเรื่องพรรคการเมืองที่ผมพูดเมื่อสักครู่
ถ้าเวลาผมมีพรรคการเมืองเลือกตั้งแล้วผมมีเสียงเป็นรัฐบาล
โอ้ทันที
แล้วถ้าเขามีอำนาจโดยการยึดอำนาจแล้วเป็นทหารตำรวจจะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหมล่ะ
ผมว่ายิ่งกว่าอีกนะอาจารย์เพราะว่าพรรคการเมืองเนี่ยมันยังเป็นรัฐบาลผสมหลายพรรค
เอ ออันนี้มันชัดใหญ่ใช่ไหม
แต่ค่ะแต่คราวนี้เนี่ยเป็นรัฐบาลที่ผสมหลายเหล่าทัพ คือมันเปลี่ยนจากพรรคเป็นเหล่าทัพแทน
เพราะนั้นเนี่ย
ทัพบกทัพเรือทัพอากาศทัพตำรวจมากลายเป็นพรรคแทน
เพราะนั้นแนวคิดของนักปฏิรูป เวลาเจอตัวเองที่จะต้องใช้อำนาจแล้วมีคนสวามิภักดิ์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเผด็จการหรือประชาธิปไตยมันเหมือนกันเหรออาจารย์
ผมอยากจะบอกอาจารย์ว่า ผมคบนายกคนหนึ่ง ที่ตั้งใจจริงๆอยากจะปฏิรูปตำรวจ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ
เอาทำไมอ่ะ
พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ผมเนี่ย นั่งฟังกับหูเลย ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกสุรยุทธ์มาจากการรัฐประหารของบิ๊กบังใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็เชิญพลเอกสุรยุทธ์มาเป็นนายก พลเอกสุรยุทธ์ได้ตั้งอกตั้งใจ ให้พลตำรวจเอกวสิษฐเดชกุญชรเป็นประธานแล้วก็มีผู้รู้เยอะเลยทำมา แล้วแล้วในที่สุดพอผลงานออกมาเสนอที่ทำเนียบรัฐบาล ผมเนี่ยไปนั่งอยู่ด้วย ตอนนั้นผมเป็นสว แล้วในฐานะที่ผมสนใจเรื่องนี้ ก็ให้ไปนั่งอยู่ด้วย รู้ไหมครับว่าในที่สุดตำรวจก็ ออกฤทธิ์ เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาขอเรื่องกลับมาดูก่อนหน่วงไปหน่วงมาจนไม่สำเร็จ พลตำรวจเอกวสิษฐเดชกุญชรเนี่ยเขียนบทความเนี่ยในมติชนออนไลน์ ยี่สิบเอ็ด มีนาปี หกสิบ นี่ ไปอ่านดูยังพูดเลยว่า พลเอกสุรยุทธ์ได้เสนอร่างกฎหมายเพื่อปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติแล้วเพื่อปฏิรูปโครงสร้างเห็นไหม ของตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ปรากฏว่าผู้ไม่เห็นด้วยได้รวมหัวกันคัดค้านและถ่วงเวลาจนหมดอายุของสภานิติบัญญัติแห่งชาติในสมัยนั้นการปฏิรูปจึงค้างเติงอยู่
นั่นปีเดียว
เออ
พลเอกสุรยุทธ์ปีเดียว
ทำไม่สำเร็จเพราะอยู่ปีเดียว อันนี้
อ่ะ สามปีแต่เขาก็
โอ้
เมื่อทำไม่สำเร็จอาจารย์เขาไม่ได้หยุดนะ มองแบบอีกแง่หนึ่งเขาไม่ได้หยุด
เออเขาเขาทำไง
เขาเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเลย ในบทเฉพาะกาลเลย
ว่าโยนไปอีกปีนึง
ภายในหนึ่งปีนับแต่รัฐธรรมนูญประกาศใช้
นอกจากเขาไม่หยุด
เดี๋ยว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 
จะต้องปฏิรูปเรื่องตำรวจให้สำเร็จเสร็จสิ้นในเรื่องใหญ่ๆคือ การแต่งตั้งโยกย้าย รวมทั้งภารกิจของตำรวจ
อ่ะ อาจารย์ปรากฏอยู่ใน มาตรานี้ เนี่ยนะครับของรัฐธรรมนูญ อยู่ในวงเล็บสี่นะครับในด้านการยุติธรรมนี่อยู่ในรัฐธรรมนูญอันนี้ผมจะอ่านให้อาจารย์ฟังในวงเล็บสี่
ว่า
ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพโดยแก้ไขปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับหน้าที่อำนาจและภารกิจของตำรวจให้เหมาะสม แก้ให้เหมาะสมอำนาจหน้าที่ในรัฐธรรมนูญว่างั้นนะ
ครับ
และแก้ไขปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวกับการบริหารบุคคลของข้าราชการตำรวจให้เกิดประสิทธิภาพ
อืม
มีหลักประกันว่าตำรวจจะได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมได้รับความเป็นธรรม มันปรับโครงสร้างตรงไหน มันกลายเป็นพูดเรื่องเล็กเรื่องน้อยช่วยบริหารบุคคลสร้างกฎเกณฑ์แล้วก็ให้เขาได้รับเงิน เหมาะสม
ด้วยการแต่งตั้งโยกย้ายต้องเป็นธรรม
เออแต่ไม่มีโครงสร้างเลยพูดอย่างนี้ผมก็พูดได้ ก็ต้องทำให้มันดีนะให้มันเป็นธรรมนะให้มันยุติธรรมนะให้มันรวดเร็วนะให้มัน แล้วมันทำไงอ่ะ
อาจารย์จะไปให้เขาลื้อนู่นลื้อนี่เลยเชียวเหรอ
อ้าว ก็ก็อาจารย์บอกว่าถ้าไม่ทำในช่วงสามปีนี้แล้วจะให้ใครทำอ่ะ ถ้าจะไม่รื้อ เพราะการปรับโครงสร้างปรับระบบต้องใช้อำนาจแน่เพราะตามโครงสร้างเดิมระบบเดิมมันมีคนได้ผลประโยชน์ไหมอาจารย์ มันมีคนหากินกับโครงสร้างแบบเก่าไหม
มี
เพราะฉะนั้นถ้าไปรื้อโครงสร้างมันก็ต้องมีเจ็บปวดกันบ้างแต่ถ้าไปเขียนอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเขียนก็ได้
อาจารย์ครับแต่สามปีที่ผ่านมาไม่ใช่เขาไม่รื้อโครงสร้างนะ เขารื้อแต่เขาแต่เขารื้อสวนทางกับที่เราเรียกร้อง
เออ
เราเรียกร้องให้เขาแยกระหว่างสืบสวนกับสอบสวน
อ่า
เขารื้อใหม่เดิมมันเกือบเกือบจะแยกแล้วมันเป็นสองแท่งเขารวบกันเป็นแท่งเดียวเลย
คือเมื่อก่อนคนเนี่ยสองประเภทนี้เนี่ยเขาแยกกันสำหรับตัวคนแต่ขึ้นอยู่กับกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติ
คือเขามี เขามีแท่งสืบสวนกับแท่งสอบสวนสองแท่งเนี้ยก็คือเติบโตกันไปแท่งไข่แท่งมันไม่เอามาผสมรวมกันตอนนี้เขารวมกันไปเรียบร้อยทั้งสืบสวนสอบสวนเข้าไปด้วยกัน
คือคนสามารถจะโยกย้ายข้ามไปข้ามมาได้
โยกกันไปโยกกันมาได้
เลยกลายเป็นพวกเดียวกันไปเลยเรียบร้อย
เอาสรุปแล้ว
ผมว่า
สามปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องการปฏิรูปตำรวจคุณเอเห็นว่า
ผมว่าถอยหลังครับ
อาจารย์ล่ะ
ผมว่าถอยหลังด้วยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อยู่เฉยๆนะผมว่าแย่ลงโดยเฉพาะจะกำลังจะมีกฎหมายออกมาให้ตำรวจ สามารถส่องถ้ำมอง
อุ้ย
อีเมลโซเชียลมีเดีย พอบอกระดับนายพลสามารถจะส่องถ้ำมองได้ระดับนายพลจะนั่งส่องดูทุกคนไหม
เอ๊ะเรา
ก็ต้องมีระดับต่ำกว่านั้นมาบอกว่าท่าน ช่วย อนุญาตให้ดูอันนี้หน่อยเถอะ แต่มันดูมาแล้วมันถึงรู้ไง
เขาก็เพื่อความมั่นคงมั้งอาจารย์
อ่าก็นั่นนะสิเราก็เลยบอกว่าเพิ่มอำนาจรัฐลดอำนาจประชาชนใช่ไหม
แต่เท่าที่ฟังนายกหรือรองนายกที่เขาเกี่ยวข้องเขาก็บอกว่าเขาแก้เยอะมากตำรวจไม่ดีตำรวจเลวตำรวจประพฤติชั่วเขาจัดการนะอาจารย์
ก็นั่นจัดการเป็นคนเป็นจุดผมไม่ได้บอกเลยว่าเขาไม่ได้ทำอะไรแต่เพียงแต่ไม่ได้ปฏิรูป
อ่ะ
เรื่องที่สองเรื่องสื่อ
เล่น
ผมคิดว่าคนพูดกันมากนะว่าต้องปฏิรูปสื่อ ใช่ไหมอาจารย์
พูดกันเยอะอาจารย์เพราะว่าหลายคนก็บอกว่า สื่อต้องปฏิรูปสื่อตอนนั้น ไม่กล้านำเสนอถูกครอบงำโดยรัฐ
ไม่สื่อเนี่ยก่อนที่จะเกิด การปฏิวัติเนี่ยมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพรรคแบ่งพวกนะแล้วก็เป็นสื่อการเมืองโจมตีกันไปกันมาบ้านเมืองมันอิเล็กเคขาเลอะเทอะเนี่ยผมว่าสื่อก็มีส่วนสำคัญ
โอ้สื่อต้องปฏิรูปแน่อย่างที่อาจารย์พูด สื่อเนี่ยบางทีรับสินบนได้วายลังหนึ่งได้เงินเท่านั้นพาไปที่นี่ที่โน่นแล้วก็เลยบิดเบือน
ครับ
มีไหมทางการเมือง โดนสื่อบิดเบือนมีไหม
มี
มีใช่ไหมครับ และสื่อถูกซื้อโดยสปอนเซอร์ให้เป็น ให้เป็นพรรคพวกของพรรคการเมืองและหน่วยธุรกิจเนี่ยมีไหม
โอ้โห เห็นจนกระทั่งเป็นแบ่งค่ายว่าไอ้สื่อนี้นี่ จัดอีวงอีเวนต์จากภาครัฐ
ตกลงประชาชนต้องการสื่อที่เป็นอิสระ ตรงไปตรงมา สื่อไม่ถูกครอบงำจากใคร
ครับ
ไม่ว่าจะทางการเมืองหรือไม่ว่าจะเป็นทางธุรกิจหรือไม่ว่าจะเป็นเจ้าของสถานี สื่อเขาอยากจะเห็นสื่อเนี่ย ที่เป็นอิสระจริงๆใช่ไหมครับอยู่ภายใต้การควบคุมกำกับดูแลของประชาชนไม่ใช่อยู่การภายใต้การกำกับของคนที่มีอำนาจหรือมีผลประโยชน์กำกับสื่อเขาอยากจะเห็นสื่ออย่างนั้นมันจึงเชื่อถือได้ แต่ อาจารย์ครับแล้วที่เขาจะปฏิรูปสื่อเนี่ย มันไปในทิศทางแบบนั้นไหม มันเพิ่มอำนาจรัฐและลดอำนาจประชาชนหรือเปล่าหรือว่าไปเพิ่มอำนาจประชาชนและลดอำนาจรัฐ
คือ ผมว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย สื่อต้องยอมรับว่าไม่มีอิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะการเมืองไม่ใช่ประชาธิปไตยจ๋า เพราะนั้นผู้มีอำนาจก็คงไม่ปล่อยให้สื่อเนี่ย มีอิสระกันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง
เอาละสามปีที่ผ่านมาสื่อไม่เป็นอิสระผมไม่ว่าอะไร
อ่า
แต่สามปีที่ผ่านมาที่เราบอกต้องปฏิรูปสื่อมวลชนเนี่ย เราได้ปฏิรูปเพื่อให้สื่อเนี่ยมีเสรีภาพอย่างรับผิดชอบต่อประชาชนและให้ประชาชนกำกับตรวจสอบ ไปในทิศนั้นหรือเปล่า อย่าตามที่ประชาชนเขาอยากจะเห็นคุณคุณคุณวิทยาว่ามันไปทางนั้น
ก็ ยังไม่มี
ก็ยังไม่มีเลย
ก็ยังไม่มีอาจารย์
แต่ที่มันมีมันโผล่มาคืออะไร จะให้ปลัดกระทรวงอยู่ในอยู่ในสภาวิชาชีพสื่อมวลชนเพื่อที่จะไปออกใบอนุญาตหรือไม่อนุญาตหรือถอนใบอนุญาต
สภาวิชาชีพ
หลักการมันก็ผิดแล้วอาจารย์ให้ฝ่ายที่จะถูกตรวจสอบเพราะสื่อมวลชนเขามีหน้าที่ตรวจสอบฝ่ายบริหาร เอาลูกน้องของฝ่ายบริหารคนในฝ่ายบริหารไปอยู่ฝ่ายตรวจสอบ อาจารย์สภาผู้แทนราษฎร เสียงข้างมากไปเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยไปเป็นฝ่ายค้านที่คอยตรวจสอบ เวลาฝ่ายค้านตรวจสอบเนี่ยเขาจะอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายรัฐบาลเขาก็มีวิปฝ่ายค้าน ถ้ากฎเกณฑ์บอกว่าขอฝ่ายรัฐบาลขอฝ่ายที่มีอำนาจส่งตัวแทนสักแค่คนหรือสองคนเอง ไม่ได้เป็นเสียงข้างมากในฝ่ายค้านที่ฝ่ายตรวจสอบเลยขอเข้าไปอยู่สักสองคนเถอะ อาจารย์ว่าฝ่ายค้านเรียบร้อยไหมมันจะอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ไหม เจ๊งไหม
ก็เสียงเดียวจะไปเจ๊งอะไรสองเสียงมันจะเจ๊งอะไรอาจารย์
เออแล้วแล้วมันจะถูกแทรกแซงไหมมันจะถูกเอาข้อมูลออกมาไหมมันจะ มันจะมีวิธีการไหมอาจารย์ก็เห็นเลย ฝ่ายค้านฝ่ายตรวจสอบเขาไม่ยอมเด็ดขาดว่ามึงอย่าเสือกเข้ามานะนี่เป็นเรื่องของฝ่ายตรวจสอบสื่อก็เช่นเดียวกัน
อ่าอันนี้เข้าใจได้
สื่อเขาจึงไม่ให้ ปลัดกระทรวงหรือฝ่ายที่จะถูกตรวจสอบดันสแลนเข้ามาเนี่ยมันผิดหลักการคนเดียวก็ให้ไม่ได้อย่าว่าแต่สองคนเลยและและทำไปทำมาขออยู่ห้าปี พูดทำไมห้าปี ห้าปีมันเหมือนกับวุฒิที่อยู่ห้าปีเพื่อที่จะไปเลือกนายกและจะตั้งรัฐบาลใหม่และอยู่ห้าปีนี่ก็บอกขอคุมสื่อสักห้าปีหรือขอเข้าไปร่วมด้วยอยู่ห้าปี คนเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยแบบนี้ก็อยู่ไม่ได้แบบนี้มาแม้แต่ปีเดียวก็ไม่ได้เขาจึงลุกฮือกันขึ้นมาอาจารย์
เอาสื่อก็ร่างของสื่อมาเองสิอาจารย์ชนเลย
ควร เพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยว่าสามปีนี้ ในแง่สื่อไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยและต้องร่างเองต้องทำเองผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง
เอาออกมาเลยว่าหงายไพ่นี่สื่ออยากปกครองกันเองดูแลกันเองเนี่ย
ดีเลย
แบบนี้
เออสื่อต้องทำกันเอง
ชนเลยอาจารย์
ถูก
เพราะสรุปเรื่องนี้ก็คือว่า นอกจากยังไม่มีความคืบหน้าแล้วเนี่ยยังมีความพยายามใช้อำนาจรัฐ เข้าไปแทรกแซงสื่ออยู่
คุณว่าถอยหลังไหม
มันก็ถือว่าถอยหลังเนื่องจากแล้วที่สำคัญที่น่ากลัวคือว่าอำนาจรัฐตอนนี้หลายคนเนี่ยอาจจะแบบว่าชื่นชอบชื่นชมคสช.แต่อำนาจรัฐในวันข้างหน้าเนี่ย
แต่ก็
หลังจากการเลือกตั้งอาจจะไม่ใช่คุณประยุทธ์เป็นนายกก็ได้
อาจจะเป็นใครก็ไม่รู้
แล้วเราจะรู้หรือว่าเขาใช้อำนาจรัฐอย่างที่ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ชื่นชอบหรือเปล่า
เออถ้าไปวางระบบระเบียบแบบนี้มันเจ๊งเลย
ครับ สื่อเขาถึงได้ออกมาต่อต้าน
หมาย
ก็สรุปว่าในเรื่องของการปฏิรูปสื่อสารมวลชนเนี่ยยังไม่เกิด
อืม
และมีแนวโน้มจะถอยหลังอีกเหมือนเหมือนกับเรื่องเมื่อกี้นี่คือตำรวจก็คือดันจะไปเอาฝ่ายถูกตรวจสอบเข้าไปแทรกแซงเข้าไปอยู่ในฝ่ายตรวจสอบเนี่ยมันทำไม่ได้